มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจ ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนดีอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักกันในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน
สิ่งที่ประทับใจในตัว ของเขาเหรอครับก็คือว่าเขาเป็นคนที่ มีน้ำใจ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็จิตใจดี ครับคือว่าเหมือนกับว่าก็ประทับใจตรงนี้แหละ คือก็เรารู้สึกได้ มีอะไรเราก็ปรึกษาเขามีอะไรเราก็คุยกับเขาเขาก็คอยแบบว่า แบบ คือให้กำลังใจเรา คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ว่าแบบ ให้เรานี่แบบว่า ใจเย็นๆ ให้เรานี่มีสติแล้วก็ แบบว่าแก้ปัญหาให้มันจบให้ได้
สิ่งที่ประทับใจในตัวเขาก็คือ เขาจะเป็นคน ก็เหมือนกับก็เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็ เหมือนดีกับเราอะค่ะ คือคอยช่วยเหลือเราตลอด ไม่ว่าจะแบบ ด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเหมือนกับ ค่อนข้างเอาใจเรา แล้วก็แบบ
เออ
เหมือนคอยดูแลเราช่วยเหลือเราทุกอย่างอะค่ะ เหมือน แบบ คืออะไรที่เขาช่วยเหลือเราได้เขาก็จะช่วยเหลือเรา แล้วก็ดีกับเราเสมอมาค่ะ
ก็ผมเหรอครับ ก็ผมก็สัญญาผมจะดูแลเขา ตลอดไป
ก็ สัญญาว่าจะทำตัวดีขึ้น จะไม่ง้องแง้งขี้งอน เพราะปกติชอบขี้งอนแต่เขาก็ไม่เคยโกรธ
<laughs>
แต่ก็จะ ปฏิบัติตัวให้ดีขึ้นให้น้อยลง ก็ในเมื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ เหมือนจะ เอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้น
อืม
ค่ะ
เกิดมาดูแลหัวใจ
อืม
ดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ